รีวิวมอเตอร์แบรนด์ มิตซูบิชิ รุ่นใหม่ body สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ มิตซูบิชิ Type หรือรุ่น เอส ซี เอฟ คิว อาร์ นะครับ เป็นมอเตอร์กำลังครึ่งแรงม้าหรือ ศูนย์จุดสี่ กิโลวัตต์ สี่โพล ไฟฟ้าคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มอเตอร์ตัวนี้สามารถนำไป เป็นต้นกำลังสำหรับพวกสินค้าอุปกรณ์ได้หลายอย่าง เช่น ปั๊มพ่นยาสามสูบ ปั๊มลม ปั๊มชัก หรือพัดลมระบายอากาศนะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์รุ่นกันน้ำนะครับ สังเกตตรงนี้มอเตอร์กันน้ำจะมีเขียนว่าอยู่ตรงนี้นะครับ คลาส ห้าห้า นะครับ ก็คือว่ากันน้ำนะครับ มอเตอร์ตัวนี้มีขนาด เฟรมที่ แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็คือเท่ากับมอเตอร์ครึ่งแรงไฟฟ้าสองสายของมอเตอร์ญี่ปุ่นทั่วไปก็จะใช้เฟรม แปดสิบ เอ็ม เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการหมุนของมอเตอร์ดูนะครับ มอเตอร์รุ่นนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ จะสามารถหมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกาได้ หรือหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาได้อยู่ที่เราสลับสายไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้ เราเตรียมสายไฟไว้เป็นรุ่น หมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกาไว้อยู่นะครับ สังเกตนะครับ สายไฟที่อยู่ในที่อยู่ในมอ ใน body มอเตอร์นะครับ จะมีสาย blue ก็คือสายสีน้ำเงิน กับสาย black คือสายสีดำนะครับ แล้วเอาสาย blue เนี่ยเข้าตรง ขั้วต่อ V นะครับ กับสาย black เข้าตรงขั้วต่อ U นะครับ ก็จะ มอเตอร์ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือหมุนซ้ายนะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ สังเกตดูนะครับ หมุนซ้ายก็คือจำตรงนี้หมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ลองเปิดเครื่องดูนะครับ สังเกตที่ที่ผ้าเทปพันสายไฟตรงนี้นะครับ หมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับ ดูดูอาจจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งให้เห็นชัดเจนนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้คือการหมุน หมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกานะครับ คือมอเตอร์มันหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกานะครับ ต่ออีกอย่างหนึ่งเวลาเราทดลองนี้นะครับ เราอย่าลืมเอาลิ่มออกนะครับ เพราะลิ่มมันมีโอกาสหลุดกระเด็นเข้าหน้าได้นะครับ ต้องระวังนะครับ เมื่อกี้นี้เราทำการทดสอบให้ดูนะครับมอเตอร์หมุน หมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกาให้แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำทดสอบให้มอเตอร์เป็นการหมุน หมุนขวาตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือว่าใช้ มีการจับสายตัว blue blue คือสายสีน้ำเงินนะครับ เข้ามาในที่ที่ ยู หนึ่ง แทนแล้วก็ตัว black สายสีดำเข้าไปที่ วี หนึ่ง แทนนะครับ นะครับดูขั้นตอนนะครับก็ง่ายๆนะครับก็สลับสายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอปล่อยน็อตออกมาก่อนครับ ระวังน็อตร่วงนะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้เรา เวลาที่มันหมุนทวนหมุนซ้ายทวนเข็มนาฬิกานะครับ เบอร์สายสีดำมันอยู่ที่ ยู หนึ่ง นะครับสายสีดำเส้นนี้อยู่ที่ ยู หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะเอาสายสีดำ สายสีดำเส้นนี้ ไปอยู่ที่ วี หนึ่ง แทนนะครับก็สลับสายกันอย่างนี้ อืมสลับสายกันอย่างนี้นะครับ จับช่องกันอย่างนี้ครับ จับช่องกันอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดระเบียบสายก่อนนะครับ ตอนนี้แล้วครับเราสลับสายมาเรียบร้อยแล้วครับเราต้องการให้มอเตอร์หมุนขวาตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือ สาย สายเส้นสีดำนะครับ มาเข้า ช่องช่องที่สองนะครับอันนี้มีสามช่องนะครับตาม nameplate นะครับ nameplate มีหนึ่งช่องสองช่องสามช่องนี้ก็มีหนึ่งช่องสองช่องสามช่อง สาย black เส้นสีดำมาเข้าช่องที่สองนะครับ แล้วก็สาย blue สาย blue สีน้ำเงิน สลับมาเข้าเข้าช่องที่หนึ่งแทนนะครับ แล้วก็อย่าลืมขันน็อตให้แน่นนะครับ ตรวจเช็คขันน็อตให้แน่นนะครับ อ่าเราจะตอนนี้เราจะมาลองเสียบปลั๊กไฟดูนะครับสังเกตดูนะครับ มอเตอร์จะหมุนหมุนหมุนขวาตามเข็มนาฬิกานะครับ ตอนนี้เราจะ จับสายเพื่อให้มอเตอร์หมุนขวาตามเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ แกนเพลามอเตอร์หมุนขวาตามเข็มนาฬิกานะครับก็ตามที่เราสลับสายเมื่อกี้นี้ทำให้ดูนะครับ แล้วเราจะเลือกใช้ให้มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวานี้อยู่ที่ เครื่องจักรหรืออะไรก็ตามที่เราเอามอเตอร์ตัวนี้ไปเป็นต้นกำลังนะครับเครื่องจักรตัวนั้นต้องการ ให้ หมุนขวาหรือหมุนซ้ายก็คือต่อวิธีการต่อลักษณะที่ผมอธิบายให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับขออนุญาตเสริมอีกเรื่องหนึ่งครับ จะอธิบายให้ฟังว่ามอเตอร์ตัวนี้มีจุดเด่นข้อดียังไงนะครับ มอเตอร์ มอเตอร์รุ่นนี้คือมอเตอร์มิตซูบิชิครึ่งแรงม้านะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสี่ pole นะครับ สี่ pole ก็คือว่ามอเตอร์หมุนรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ รอบต่อหนึ่งนาทีนะครับเราเรียกว่าสี่ pole นะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์รุ่นกันน้ำนะครับก็คือคลาส ไอ ห้าสิบห้านะครับ เป็นรุ่นกันน้ำนะครับ มอเตอร์ที่เป็นรุ่นกันน้ำนะครับสังเกตดูนะครับอย่างตัวนี้นะครับเราเรียกว่า ฝาครอบคอนเดนเซอร์หรือบางคนก็เรียกว่า cap นะครับฝาครอบคอนเดนเซอร์เนี่ยจะมียางรองอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นยาง นิ่มๆกดให้เห็นนะครับเป็นยางนิ่มๆอยู่นะครับ รองตรงฝาครอบคอนเดนเซอร์นี่ตลอดก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้า ไม่ให้น้ำเข้ามาทางทางคอนเดนเซอร์เข้าไปสู่มอเตอร์นะครับ เหมือนกับตรงข้อต่อตรงจุดที่ต่อสายไฟนี่ก็เหมือนกันนะครับ ฝาครอบตัวนี้นะครับก็จะมีจะมียางหุ้ม หุ้มไว้ทั้งหมดนะครับก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าในมอในฝาครอบมอเตอร์ตรงนี้นะครับ ข้อต่อเข้าสายไฟก็เหมือนกันนะครับนะครับจะมีเป็นข้อต่อที่กันน้ำนะครับ ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งของมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มันจะมีพัดลมระบายอากาศอยู่ท้ายมอเตอร์นะครับ สังเกตดูนะครับตรงนี้เราเรียกว่าฝาครอบนะครับข้างในจะมีใบพัดอยู่นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ลองเดี๋ยวเอาไปฉายส่องดูนะครับ จะเห็นจะเห็นใบพัดอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เวลาเวลามอเตอร์ทำงานนะครับใบพัดพัดลมตัวเนี้ย มันจะทำหน้าที่เป็นใบพัด คือเป่าระบายระบายความร้อนของมอเตอร์ออกไปทางนี้นะครับ ช่วยให้มอเตอร์ไม่ให้เกิดความร้อนเกินกว่าปกตินะครับ เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของมอเตอร์รุ่นนี้นะครับ ลืมบอกไปว่า น็อตตัวนี้นะครับเป็นจุดที่ต่อสายดินนะครับมันจะมีเป็นเครื่องหมายสายดินอยู่ตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับเราต่อสายดินนะครับ สายดินนี่เป็นเป็นจุดสำคัญนะครับบางคนละเลยไม่ต่อสายดินเนี่ยนะครับ คิดว่าไม่มีความสำคัญแต่ว่าจริงๆแล้วสายดินช่วย ช่วยประโยชน์ในการป้องกันไฟรั่วได้ดีนะครับ ต้องอย่าละเลยในการต่อสายดินนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจมอเตอร์รุ่นนี้นะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดแสงทิพย์อิเล็กทริกของเรานะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ หลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับ ในราคาย่อมเยา พร้อมจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ